ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดือสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ อันนี้ครับ วันนี้ก็มา นี่ครับ มันงอกไม่หมดเนาะ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่งอกเนาะ มันตาย ก็เอามาเสริมนะครับ ปลูกเสริมเข้าไปครับ แต่ว่าตัวที่งอกมันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่มันตายก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ครับ ตรงนี้เป็นมันปลูกไปยังไม่ถึง 1 เดือนเนาะนะครับ ยังไม่ถึง 1 เดือน แล้วก็ระยะปลูกนี่เมตร 20 นะครับ แล้วก็ เอ้ย ระยะปลูก 1 เมตร 80 เซนนะครับ 80 เซน ไม่ถึง 1 เมตร แล้วก็ระยะร่องนี่เมตร 20 นะครับ ตัวนี้ผมใช้รถไถเดินตามนะครับ ยกร่องเอา ตอนที่ผมมาไถนี่ดินมันเปียกเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันแห้งแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกลงมานะ ก็เลยเอามาเสริมต้นที่มันตายนะครับ พี่ผมเสียบไปถึงตรงโน้นแล้วนะครับ นี่ครับ รถไถก็ยังไม่ได้ทำเทรลเลอร์ใหม่เลย นี่ครับ เทรลเลอร์ก็ <laughs> ใช้เท่าที่มีนะครับ ก็งบประมาณหมดเนาะนะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่ ก็รอให้ได้มาทีละอย่างทีละอย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะประกอบขึ้นทีเดียวนะครับ พวกไม้พวกอะไรข้างๆนี่ผมทำหมดแล้วนะ ทำไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้ขัดเนาะ คงไม่สวยเหมือนทางขุขันธ์เขาหรอกนะครับ เพราะว่าผมจะทำตามงบเนาะนะครับ <laughs> แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างก็ไม่มี เน้นทำเองนะครับ ส่วนใหญ่ นี่ครับ โอ้ แดดแรงครับวันนี้ เดี๋ยวเดินดู <coughs> โอ้ ตัวนี้งอกงามตัวนี้ครับ คือต้นนี้ได้ คือต้นนี้หมดเนาะ <laughs> นี่ครับ ก็เพิ่งเริ่มงอกแล้ว แต่ยังไม่เต็มที่เนาะ นี่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ ก็มันปลูกห่างนี่มันจะดูเหมือนจะไม่ค่อยได้นะครับ มันจะเป็นแบบยังไงล่ะครับ ภาษาบ้านเฮาก็ยังมาโคงมาเคียงนะครับ <laughs> หลายคนเพิ่นมาเห็นเพิ่นหัวเราะได้นะครับ หัวเราะว่าปลูกมันอิหยังปลูกแนวนี้นะครับ <laughs> ปลูกเมตร 20 ระยะปลูกนี่เมตรหนึ่งนะครับ สิปลูกก็ทีบ่เพิ่นว่า <laughs> นะครับ หลายคนเพิ่นมาท้วงอยู่เด้นะครับ หลายคนมาทักท้วงอยู่นะครับ แต่สรุปสุดท้าย มันได้เยอะกว่าไอ้ปลูกทีอยู่นะครับ มันปลูกห่างนี่ได้เยอะกว่า เท่าที่ผมปลูกมาหลายปีเนาะ ก็เวลาเก็บกู้นะครับ เวลาถอนนี่ รวมๆแล้วมันได้เยอะกว่า แล้วก็ใช้ต้นน้อยกว่านะครับ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักหน่อยเนาะ ต้องปลูกสัก 6 เดือนขึ้นไปนะครับ 6-7 เดือน 8 เดือนขึ้นไป แต่ว่าถ้ามันระยะสั้นนี่ก็ปลูกทีดีกว่านะครับ ปลูกทีดีกว่า แต่ถ้ามันระยะแบบดนๆ เอ้ย <laughs> ดนๆ นานๆ มันระยะแบบนานๆนี่ครับ ก็เอาห่างได้เยอะกว่านะครับ อ่ะ หญ้ายังไม่ขึ้น เดี๋ยว ยังทันอยู่ นี่เหมือนต้นนี้มันตาย นี่ครับ มันตาย ก็เดี๋ยวมาปลูกเสริมกัน อ่ะ พี่ผมเสริมทางโน้น เดี๋ยว รถไถยางผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ นี่ครับ ไม่ได้เปลี่ยนยางเลย หมดสภาพแล้วครับ ยางนี่ แตกหมดแล้วครับ ก็ปีนี้จะใช้ไถนาอยู่นะ ว่าจะใช้ล้อยางคงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันหมดสภาพแล้วครับนี่ คงเป็นล้อเหล็กอย่างเดียว ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเนาะ โอ้ แต่กระทะนี้บางเนาะ ไอ้กระทะรุ่นรถไอ้สมัยใหม่ๆนี่ครับ เขาแถมมาให้กับตัวรถนี่บาง บางจัดเลยครับ ไม่เหมือนต้องมาซื้อใหม่เนาะ ถึงจะได้หนาๆนะครับ แต่ตัวนี้บางจัดเลย เป็นขอบ 16 นะครับนี่ ใช้ผม มันก็แล้วแต่ละคนเนาะ ถ้าคนแก่ใช้นี่ก็จะทนอยู่ แต่ถ้าเป็นอย่างพวกผมใช้นี่คือใช้ทุกอย่างนะ ล้อยางนี่ ไถนาด้วย ลากไม้ด้วยนะครับ มันก็แตก แตกนะครับ ต้องมาเสริม นี่ฝั่งนี้แตก เห็นไหมครับ แตกหมดเลย ก็เชื่อมสองครั้งแล้วก็ไม่อยู่นะครับ แตกอยู่ดี ยังไงก็แตก เพราะมันบางจัดเนาะ มัน โอ้ 2 มิล นี่เห็นความหนาไหมครับ 2 มิลครึ่งเองมั้ง ไม่ถึง 3 มิลเลยนะครับนี่ ก้อนบาง บางมากนะครับ แล้วเวลารถโยกแบบนี้นี่ครับ นี่ เวลารถโยกซ้ายโยกขวา แตกเลย <coughs> โอ้ย นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆอยู่ ทำคลิปใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวรอติดตามดูเนาะ เดี๋ยวผมมีอะไรแปลกใหม่จะทดลองอยู่ ผมจะเน้นเป็นคลิปทดลองเนาะ เน้นเป็นคลิปทดลองนะครับ เพราะว่ามัน ผมชอบทดลองนะครับ บางสิ่งบางอย่างนี่ผม อะไรที่ผมทำขึ้นมาเองใช้เองนี่ครับ จะชอบมากนะครับ เพราะว่ามันยังไงไม่รู้เนาะ ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมก็จะสไตล์นั้นนะครับ จะชอบทำเองใช้เองนะครับ มันดูแบบยังไงไม่รู้นะครับ เอ้า งานเข้าแล้ว น็อตหลวม <laughs> ขันกี่ครั้งก็หลวมนะครับนี่ สงสัยไม่ได้ใส่แหวนเนาะ เดี๋ยวจะหาแหวนมาใส่นะครับ นี่หลวมแล้วนี่ เห็นไหมครับ หลวมแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะหลวมนี่ มันห่างๆอยู่เนาะ ครับ เครื่องก็ เดี๋ยว สักวันเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิ่งดูเนาะ ว่ารถไถเดินตามวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวจะทดลองดู เดี๋ยวจะทดลองดู ครับ เทรลเลอร์ก็ เดี๋ยวจะหาแหนบมาใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาแหนบมาใส่ด้วย ก็มันจะออกยาวๆเนาะ แถวบ้านผมเขาเห็นเขาก็ว่า ไม่เคยเห็นนะครับ เพราะทางบ้านผมมันไม่มียาวแบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะสั้นๆนะครับ ผมทำเป็นคนแรกเนาะ เขาบอกว่า โอ้ ทำไมทำยาวแท้ เขาว่า คือเฮ็ดยาวคักแท้ มันสิลากไหวบ่ล่ะ เพิ่นว่านะครับ ก็มัน <coughs> ถามว่ามันลากไหวไหม มันก็ไหวอยู่นะครับ แต่ว่ามันหนัก หนักอยู่ แต่ว่ามันลากไปได้เนาะ นะครับ ถ้าทางในทางถนนแบบนี้มันก็วิ่งสบายเลย แต่ผมว่ามันดีกว่าเหมือนเดิม แต่ก่อนอีกนะ แต่ก่อนนี่ตั้งแต่ทำแบบสั้นๆนี่ รู้สึกว่าล้อหน้ามันไม่เกาะถนนนะครับ แต่พอทำยาวๆมันกดไปหน้าเนาะ เห็นไหมครับ ล้อหลังมันจะขยับมาข้างหลัง แล้วมันกดข้างหน้านะครับ แบบดินหล่มๆนิดนึงมันดึงไปได้หมดเลยครับ ผมว่าดีกว่าเก่าอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวผมปลูกมัน ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเนาะ นะครับ จะซื้อของมารีวิวอยู่ เดี๋ยวจะซื้อ แต่ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ล่องห่าง เหมือนทำเล่นเนาะ ใครมาดูเขาก็ว่าเหมือนทำเล่นนะครับ เหมือนปลูกเอาที่นะครับ ไม่ได้ปลูกเอามันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองพื้นเลยนะครับ ตรงนี้ ปลูกแบบไถแล้วปลูกเลย ไม่ได้รองพื้นปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาฉีดเอานะครับ รอฝนมาค่อยมาหว่านนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เยอะเนาะ ประมาณไร่กว่าๆเองนะครับ ต้นมันเป็นพันธุ์ 81 นะครับ เป็นมัน 81 ออกรากแล้ว ตัวนี้ต้นมันเขาให้มาฟรีเนาะ เขาให้ไปตัดเอานะครับ คนรู้จักกันนะครับ อาศัยกันไปอาศัยกันมาเนาะ ก็เขาอาศัยเรา เราอาศัยเขานะครับ เวลามีอะไรเขาก็แบ่งเรานะครับ เวลาเรามีอะไรก็แบ่งเขานะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ